โยก็เลยนะครับทุกคนอยู่กับผม ONZEN นะครับวันนี้ผมมาแนะนำเซต skill สำหรับตัวชาร์จนะครับเอาไว้ไปแบกเพื่อนไปแบกพี่น้องอะไรได้หมดเลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมสเก็ต skill นะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับก็เป็นการไม่เสียเวลาครับไปดูเซต skill ได้เลยนะครับ Let's go มาครับเซต skill แรกนะครับก็จะเป็นฟอร์ดนะครับตัว meta patch นี้เลยนะครับทุกคนส่วน skill ที่สองครับจะเป็นอันโตนิโอนะครับเพิ่มโล่อย่างถาวรนะครับทำให้เราได้เกราะเพิ่มมานั่นเองนะครับส่วน skill ที่สามนะครับทุกคนก็เป็นซานี้นะครับเมื่อเรากดใช้ skill ก็จะได้ค่าโล่เพิ่มมานั่นเองนะครับและส่วน skill กดนะครับผมก็จะใช้เป็นของทัศยานั่นเองนะครับทุกคนเพื่อให้เราแบบเข้าหาศัตรูได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็ใช้เป็นบูนะครับตัวเปิด map แล้วก็ตะกร้าสารพัดประโยชน์นั่นเองนะครับเพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับ Let's go ยี่สิบสี่ Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูกใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า ยี่สิบสี่ Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับ มาครับเราอยู่ในแบบทะเลทรายครับวันนี้ผมมากับแบกแชทโลกเหมือนเดิมนะครับทุกคนมาครับการหนึ่งสี่ก็น่าเบื่อนะครับเราแชทโลกกันดีกว่านะครับว่าผมจะแบกเขาได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็จะให้เขานำลงเลยนะครับเพื่อเป็นการแบบเอ่อให้ให้ผมแบบเอ่อเป็นแบบแบบแบบเป็นไงคือแบบให้เขาสุ่มลงเองอ่ะคือผมไม่อยากพาเขาไปโดดที่แบบอันตรายครับทุกคนกลัวเขาจะไม่ไหวกันนะครับแชทโลกส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นกันแบบ
Okay.
safe safe นะครับทุกคนแบบไม่ค่อยกล้าเล่นกันมากครับส่วนใหญ่ก็จะแบบ save rank safety ซีเรียสซีเรียสแต้มนะครับแต่ว่าการที่จากการที่ซีเรียสแต้มเนี่ยจะทำให้เราแบบเก่งช้าลงนะครับแบบเก่งแบบไม่ได้เก่งอะไรเก่งแบบเก่งยังไงอะเก่งแบบไม่กล้าเล่นนะครับทุกคนแบบการที่เราไม่ซีเรียสแต้มเนี่ยทำให้เรากล้าเล่นกล้าลุยนะครับทุกคนเออเราจะพูดติดๆขัดๆนะครับเพราะว่าคำมันอยู่ในหัวแต่ว่ามันคิดไม่ออกนะครับทุกคนตัวที่เราเปิดล่าจะอยู่ด้านหน้านะครับทุกคน
Okay.
มาเร็วเพื่อน
ขอของหน่อย
ไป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 ตะกี้เมืองตะกี้ก็ไม่มีคนเลยครับผมต้องเปิดล่าเนี่ยโอ้โหเดินไกลด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเช็คนะครับบางทีเขาดักอยู่ด้านบนนะครับทุกคนมีไหมอุ้ยจริงด้วยนะครับโอ้โหเกือบตายแล้วคนแสดงว่าตี้นี้เล่นเป็นนะครับถ้าดักอยู่ด้านบนนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นจุดที่สูงที่สุดของเมืองแล้วนะครับเกือบไปนะทุกคนโอ้เพื่อนเราจะโดนยิงไหมเนี่ยเพื่อนระวังด้วยนะครับผมว่าเพื่อนต้องมีดงมีดาวมั้งแหละอุ้ยมาดิแลกๆกันไปนะครับโอ้โหเหมือนเขาจะเล่นเป็นนะครับทุกคนตีนี้โอ้โหยิงอย่างคมโอ้เหมือนติด
Okay.
mark ด้วยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งชนกำแพงให้ mark หายก่อนนะครับนี่ครับ mark หายแล้วนะ
Okay.
มันจะมี mark อยู่ตรงเลือดนะครับดูกันดีๆนะครับตัวที่เรา skill mark มา mark ก็จะติดนะครับทุกคนบางเผื่อใครบางคนยังไม่รู้นะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับสวยครับกระทะนะเดี๋ยวเอากระทะมาเปลี่ยนนะครับไหนกันไว้กันตูดนะครับทุกคนอุ้ยมันจะมีตัววิ่งลงมานะครับวิ่งขึ้นไปแล้ววะเองจะโอ้โหนิดเดียวนะครับขาดสิบยี่สิบ damage เองนะครับนิดเดียวนะโอ้แต่ว่าไม่กล้าดีดขึ้นไปนะครับมันตัวด้านบนเขาครบได้นะทุกคนโอ้โห โอ้โหตีนี้เล่นเป็นนะครับทุกคน โอ้โหยังไงครับเนี่ย เออลืมบอกไปนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น skin ใหม่ของ Max เซเว่นด้วยนะครับทุกคน skin ใหม่ของถังซานนะครับโคตรเท่นะทุกคนแต่ว่าคนตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเหมือนจะอยู่ชั้นสองนะครับ ผมเหมือนจะเปิดโดนนะทุกคน เล่นไปนะครับเพื่อนเราตายไปตัวหนึ่งแล้วด้วย ไม่กล้าขึ้นนะครับเพราะว่ามีตัวด้านบนโคบนะครับ เฮ้ยจับสาม โอ้ยตีนี้เล่นเป็นนะทุกคนต้องใจเย็นนะครับ
Okay.
ด้านบนนะครับเหมือนเขาจะดักอยู่ด้านบนนะครับไม่กล้าขึ้นนะทุกคนทำให้เราเสียเปรียบเนี่ยเดี๋ยวเราอ้อมไปนะครับ ไม่รู้อยู่ชั้นไหนด้วยนะครับอุ้ย โหเพื่อนเราตายแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เรามาแบกเพื่อนอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะทุกคน อุ้ย
Surprise, motherfucker.
มาดิไอ้หนูทำอะไรอุ้ยสองตัว โอ้โห เป้าสายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้าสายทุกคนอุ้ยฝั่งนู้นจะยิงด้วยนะครับ มาดิ อุ้ยโอ้โหกระสุนหมด โหถ้ากระสุนไม่หมดตะกี้ หัวแตกเลยนะครับทุกคน โอ้โห เขาน่าจะไปชุบเพื่อนนะครับผมว่า แบบนี้เขาไม่น่าอยู่นะครับเขาเล่นเป็นนะทุกคนเดี๋ยวเราดีดไปเลยนะครับถ้าผมอ่านเกมไม่ผิดนะโอ้โหนี่ไงครับจริงด้วยนะผมว่าเขาน่าจะลงไปชุบเพื่อนแล้วนะครับ นี่ไงครับโอ้โหผมว่าแล้วไปนู่นแล้วด้วยนะครับ ไอ้นี่แม่งเล่นเป็นจริงๆด้วยนะครับตาเอะ มาดิ ผมเหมือนเพื่อนเราตายสามเลยนะครับ ไอ้น้องไปกดใหม่เลย โอ้ไม่ได้กดใหม่นี่ว่ามันชุบเพื่อนนะครับโอ้โหเสียดายนะครับไอ้ตี้นี้เล่นไอ้ตี้นี้เล่นเป็นนะครับทุกคนชุบเพื่อนกันนะทุกคนการที่เรามาสุ่มเนี่ยเราต้องชุบเพื่อนนะครับเพราะว่าเราจะมาแบกคนดูนั่นเองนะครับทุกคน ไม่ใช่แบกคนดูดิแบกชั้นโลกนะครับตอนนี้เราก็หาเหรียญชุบเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ตายนะครับเดี๋ยวเขาออกนะเดี๋ยวชุบช้าเดี๋ยวน้อยใจอีกนะครับทุกคน ตรงที่เพื่อนเราลงเหมือนจะมีตัวนะครับเดี๋ยวเอาใช้กิ้งก่าเช็คครับโอ้ยนี่ครับจริงด้วยนะครับสองตัวนะอ๋อ พูดไม่ทันขาดคำเพื่อนเราไปเที่ยวสวรรค์อีกแล้วโอ้โหเพิ่งชุบนะเว้ยเพื่อน ไอ้แบกแบบนี้ชุบชุบเหนื่อยนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไม่รู้ เหมือนใต้บ้านนี้จะมีตัวหนึ่งนะครับเห็นแวบๆนะ ไม่รู้กี่ตัวด้วยนะครับตาเอ๋ตาเอ๋น้องสาวทำอะไรจ๊ะยิงเพื่อนพี่ ยิงเพื่อนพี่ทำไมเอาเหรียญมาให้พี่ชุบเพื่อนเลย มาดิ เหมือนจะมีอีกนะครับทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเราดีดขึ้นหอคอยโอ้โหขึ้นไม่ได้อีก เดี๋ยวขึ้นหอคอยกันครับขึ้นจุดที่สูงที่สุดก่อนนะครับ เหมือนเขาจะชุบเพื่อนด้วยครับตั้งไอวอลไว้ เหมือนจะไม่อยู่ตรงไอวอลแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวจอก่อนนะครับเพื่อความแน่ใจนะทุกคนไม่อยู่แล้วจริงด้วยนะครับวิ เพื่อเรายิงอะไรพีเก้าศูนย์ตะกี้ เดี๋ยวลองไปชุบเพื่อนกันนะครับ โอ้โห สลิงหมดนะครับทุกคน อุ้ยเหมือนจะมีตัวด้านล่างเรานะครับยินเสียงเท้านะ อุ้ยเนี่ยไง หัวอุ้ยโอ้โห กดปุ่มยิงไม่โดนทุกคน มาดิ เดี๋ยวปาน้ำแข็งใส่ก่อนนะครับ สวยครับเพื่อน เพื่อนเรายิงตายนะครับเดี๋ยวไปชุบเพื่อนกันนะครับทุกคน โอ้เพื่อนเราให้กำลังใจเราดิชุบอย่างเดียวทุกคน โอ้โหดูไอ้วอลนะครับไอ้วอลอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวซื้ออันนี้ด้วยนะครับ สลิงนะครับ เฮ้ยเหมือนเสียงเท้าจะขึ้นตรงเพื่อนเรานะครับ ตรงเพื่อนเราจะมีตัวนะ แล้วเพื่อนเพื่อนเรายืนนิ่ง เอา โอ้โห นิดเดียวนะครับ ไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะครับ เราตั้งไอ้วอลนะครับเหมือนตัวที่เราเปิดล่าจะ วิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับ ขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับโอ้โห ไอ คิว ห้าร้อยหมายถึงติดลบนะ เล่นแบบนี้ เหมือนเพื่อนเราจะล้มอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห อันนี้คือแบกแบบไล่ชุบอย่างเดียวทุกคนแบกแบบแบกเกินหลังหักอะทุกคนตีนี้ ผมแบกหลังหักนะทุกคนเขาจะยิงอยู่ด้านข้างตาเอ๋โอ้โหเฮ้ยไอ้นี่มันวิ่งหนีเก่งจังอะ อุ้ย เหมือนตีที่เราเปิดล่าจะยิงเรานะครับ อุ้ย เหมือนเขาจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับเดี๋ยวปาแฟดฟิต ไปรับน้ำแข็งใส่ไปกินน้อง อุ้ยมันจะวิ่งมาทางนี้นะครับเขาน่าจะกระโดดเข้านะ ตาเอ๋ ตาเอ๋นี่ไงเองเก่งนักใช่ไหมน้อง เหมือนเพื่อนเราจะลงมาแล้วครับเหมือนเพื่อนเราจะชุบนะ มาดิ เหมือนตี้นี้จะเล่นเป็นอีกแล้วนะครับเหมือนตานี้จะสุ่มเจอคนเล่นเป็นนะครับ
Okay.
ส่วนใหญ่กดกดแชทโลกมาจะไม่ค่อยเจอคนเล่นเป็นครับเหมือนตี้นี้จะเล่นเป็นนะครับ ไม่กลัวครับเล่นเป็นก็ไม่กลัวนะครับกลัวเล่นไม่เป็นนะครับ โหดไม่กลัวกลัวไม่โหดนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ ชุบเพื่อนอีกแล้วนะครับ อันนี้คือแบบวิ่งวนวิ่งวนนี่กดสติกเกอร์น้องอะตอมนะครับโอ้ยเอ้า bug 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 เกม bug ชุบไม่ได้ มา โอ้โหชุบเหนื่อยทุกคนเล่นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับลงไปตายลงไปตายนี่เขาเรียกตัวฟรีหรือเปล่าทุกคนการที่เล่นแชทโลกก็จะเหนื่อยแบบนี้นั่นเองนะครับ
Okay.
ตรงนี้เราเข้าวงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปต้องไปตีตัวที่เราเปิดล่าไว้นะครับ อันนี้เหมือนเขาจะเปิดล่าเรานะครับเราไม่ได้เปิดล่าเขานะเขาเปิดล่าเรานะครับ เปิดล่าเพื่อนเรามันเก่งมันคิดว่ามันเก่งเหรอวะ สวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ได้เรื่องเลยไม่กล้าดีดสลิงไปนะครับเหมือนเขา เหมือนเขาจะยิงหัวเรานะครับ มาดิ ถ้าสลิงไปตรงๆเนี่ยเราจะตายได้ครับจังหวะนี้เราเจาะ ice wall ก่อนนะครับเราใช้ฟาร์มาสสามนะครับเจาะ
ขอของหน่อย
ice wall ไว้นะ
skill cooldown อยู่
โอ้โห
skill cooldown อยู่
แต่ถ้าฆ่าตี้นี้ได้เราต้องเปลี่ยนปืนเล่นนะครับอุ้ยโอ้โห โอ้ฟาร์มาลากไปโดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหโคได้อีก เหมือนเขาจะดันมาแล้วด้วยนะครับอุ้ย ใจเย็นน้องสาวใจเย็นน้องสาวเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน มาดิโอ้โหเพื่อนไอวอ มาดิ ลูกซองใหม่ skin ใหม่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ขอ ice wall หน่อย
เหลืออีกตัวหนึ่ง มาดิโอ้โหแดงๆสองเม็ดล้ม เอ้า
Unstoppable!
อีกตัวหนึ่งไม่ชูเพื่อนอ่ะ เอ้า
Rampage!
งงเลยทุกคนอีกตัวหนึ่งเล่นไม่ชูเพื่อนนะครับ ผมอุตส่าห์วิ่งมาเล่นให้นะครับ งงเลยเดี๋ยวเปลี่ยน เอ เค ด้วยนะครับโอ้โหปืน ฟาร์มาร์ทไม่ไหวแล้วนะครับไม่ค่อยได้เล่นนะครับส่วนใหญ่ชอบเล่นปืนแบบนี้นะครับ เล่นง่ายลากง่ายดีครับช่วงนี้เขาจะแจก
skill cooldown อยู่
ปืน เอ เคมังกรใช่ไหมทุกคนมันจะมีตัวยิงอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่เป็นตัว E นะครับเหมือนเข็มกัดนะครับแล้วก็จะทำให้เราได้ skin ปืนเลเวลมาเล่นฟรีนะครับแต่ว่าไม่ใช่เวลเจ็ดนะมันจะไปอยู่แค่เวลสี่นะ
skill cooldown อยู่
เขาจะยิงอยู่ มาดิ มาดิโอ้โห มาดิโอ้โหอุ้ย มันจะมีอีกนะครับเดี๋ยวเราเล่นในบ้านนะ ฝั่งนู้นก็ยิงเรานะครับ เพื่อนเสื้อชมพู เสื้อชมพูใจเย็นน้อง เหมือนเพื่อนอีกสองหนึ่งก็ยังอีกสองคนก็ยังไม่ออกครับเหมือนเขาจะให้กำลังใจกับเรานะครับทุกคน มาดิ โอ้มาดิแดงแดงโอ้แดงแดงทั้งนั้นโอ้โหแดงแป๊ดแดงแป๊ด เจาะเลยนะครับ อุ้ยชุบโอ้โห ลากไม่ทัน มาดิโออย่าชุบกันโอ้โห เดี๋ยวเราซื้อกระสุนก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราตายแล้วกระสุนไม่ได้ใช้แล้วนะครับขอแลกของมาเยอะเลยนะครับ อ่ะ แม็กเซเว่นนี่มันต้องใช้กระสุนเยอะนะครับเป็นปืนที่กินกระสุนนะครับปืนลูกซองอันนี้นะครับต้องแลกมาไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับ
Okay.
จังหวะนี้เราเข้าวงก่อนนะครับทุกคน เหมือนเหลือเก้าตัวสุดท้ายครับแล้วได้เจ็ด kill นะครับทุกคนไม่แย่นะครับ not bad นะครับ ไม่แย่ไม่แย่ เขาจะยิงอยู่บ้านเขียวฝั่งนู้นเลยอุ้ย อุ้ยโหย เป้าหลุดก่อน นิดเดียวนะครับ เราต้องไปเคลียร์บนด้านบ้านเขียวบนนั้นนะครับจังหวะนี้เราดันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาล็อกเราอยู่หรือเปล่านะครับโอ้ทำไมเขา ice wall เยอะขนาดนั้นวะนะจังหวะนี้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อุ้ย
Killing spree!
เหมือนจะมีตัวด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังหรือด้านล่างผมจะดูด้านหลัง อุ้ย มาดี ฮะ ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับ เฮ้ยไวยังอะ มาครับเหมือนแม็กเซเว่นนี่เอาเรื่องจัดเลยนะครับ skin นี้ ใครที่อยากได้นี่รีบไปสุ่มเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับ เหมือนเขาอยู่ร่างบ้านเรานะครับ ตะ มาดิเล่นเป็น เล่นเป็นแล้วไงเป็นลิง เป็นลิงเหรอน้องไปกดไปนะเอาไปกดใหม่นะน้องอุ้ยพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องยันจบแต่ว่าโหแบกอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหก็ชิวเกิน แบกตลอดเลย ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปการแนะนำเซต skill การเล่นตัวชาร์จนะครับทุกคนก็เซต skill ค่อนข้างมีความอึดนะครับทุกคนทำให้เราได้เกาะเยอะนั่นเองนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับจุ๊บมั่ว